ก่อนที่เราจะลอยกระทงก็ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยก่อน และหลังจากนั้นก็ขอเข้ามาโทษแต่องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดา ที่เราไม่เคยปรามาสในพระรัตนตรัย ถ้าเราไม่เคยปรามาสโทษอันใดมันก็ไม่มีทำจิตของเราให้ผ่องใส ที่เคยปรามาสไว้แล้วนั้นไซแต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสงเคราะห์อดโทษให้เราก็หมดโทษไป กำลังใจของเราก็จะพึงมีแต่กุศลในบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนโดยทุนนา ถ้าจะถามว่าลอยกระทงมีอานิสงส์อย่างไร ก็ต้องกล่าวว่าถ้ากำลังใจของท่านทำด้วยกำลังที่เป็นกุศล ถ้าใจของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนยังอ่อน ที่จะต้องเร่ร่อนไปในวัฏสงสารยามน้อยที่สุดที่ว่าเกิดเป็นเทวดา เพราะอำนาจพุทธานุสติธรรมานุสติและสังฆานุสติกรรมฐาน ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีความมั่นคงจิตตั้งตรงเป็นฌาน ท่านก็เกิดเป็นพรหม ถ้าบุคคลบุคคลผู้ใดไม่นิยมในร่างกายของตนเห็นว่าองค์สมเด็จพระทศพลทรงเป็นอัจฉริยะมนุษย์ มีความดีประเสริฐสุดยิ่งกว่ามนุษย์เทวดาหรือพรหมขันธ์ห้าของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายังพัง เราก็คิดว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงไม่สนใจขันธ์ขันธ์ห้าชั้นใด เราก็ไม่สนใจในขันธ์ห้าชั้นนั้นเวลานี้องค์สมเด็จพระชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ไหนเราต้องการไปที่นั่น และก็ปฏิบัติตามประเพณีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงธรรมคือหนึ่งทานใหม่บริจาคทานให้บริจิตบริสุทธิ์ด้วยความโลภ ศีลใหม่รักษาศีลให้บริสุทธิ์มันจะตัดความโกรธภาวนาใหม่รู้จักเท่าทันร่างกายของตนว่ามันเป็นทุกข์ มันไม่มีความสุขเราไม่ต้องการร่างกายต่อไป ในที่สุดบรรดาเป็นพุทธบริษัททั้งหลายก็จะมีอานิสงส์ตามคำบาลีที่กล่าวมา นี้ว่าอัตไตอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน